สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูบ้านเดี่ยวสุดหรูแถวมาบประชันในจังหวัดชลบุรีกันค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น พื้นที่ใช้สอยกว่า ห้าร้อย ตารางเมตร ตั้งอยู่บนที่ดินเนื้อที่ หนึ่งไร่ สี่สิบสอง ตารางวา ตัวบ้านส่วนใหญ่จะเป็นกระจก ทำให้รับวิวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ ช่วยให้บ้านดูโล่ง โปร่งสุดๆ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าตัวบ้าน เราเข้ามาดูภายในบ้านกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ชั้นล่างเปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับห้องนั่งเล่น กว้างขวางมากๆค่ะ บริเวณนี้จะมีเจาะช่องไว้สำหรับใส่ลิฟต์ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุมากๆ ถัดมาทางด้านขวาจะเป็นบริเวณครัวค่ะ ส่วนด้านหน้าครัวจะเป็นพื้นที่โล่ง เว้นไว้สำหรับตั้งโต๊ะรับประทานอาหาร ส่วนด้านหลังครัวจะเป็นห้องกันไว้ สามารถทำเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ หรือเป็นที่ซักล้างได้ค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายของห้องรับแขกจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ มาพร้อมห้องน้ำในตัว ห้องเป็นกระจก เปิดรับวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไปเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูที่ชั้นสองกันบ้างดีกว่าค่ะ ขอบอกว่าชั้นนี้วิวดีสุดๆ ชั้นสองประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องนอนใหญ่และ หนึ่ง ห้องนอนเล็ก พร้อมห้องน้ำในตัว และ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ สามารถทำเป็นห้องพักหรืออื่นๆได้ตามใจเลยค่ะ ด้วยความที่ตัวบ้านส่วนใหญ่เป็นกระจก ประกอบกับตัวบ้านตั้งอยู่เป็นหลังในสุดของซอย จึงทำให้สามารถเห็นวิวได้สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เรียกได้ว่าแค่อยู่บ้านก็ได้พักผ่อน เติมพลังราวกับไปพักผ่อนที่รีสอร์ทดีๆเลยแหละค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เรามาดูบริเวณรอบบ้านกันบ้างดีกว่าค่ะ ติดกับตัวบ้านจะมีห้องสุนัขเป็นทรงยาวระนาบไปกับข้างบ้านค่ะ ภายในแบ่งเป็นสี่ห้องย่อย ถัดมาข้างๆกันจะมีห้องอเนกประสงค์ขนาดพอเหมาะ สามารถทำเป็นออฟฟิศไว้ทำงาน สงบและส่วนตัวสุดๆ หรือจะทำเป็นห้องสมุดแยกออกมาจากตัวบ้านก็เก๋ไม่น้อยเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามจะมีบ้านหลังเล็กหนึ่งหลัง ส่วนนี้สามารถทำเป็นบ้านแม่บ้านได้เลยค่ะอีกทั้งบริเวณรอบตัวบ้านมีการปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มบรรยากาศให้ดูร่มรื่น น่าอยู่สุดๆเลยค่ะขอบอก สถานที่ใกล้เคียง สยามคันทรีคลับโอคอร์ส สองจุดสี่ กิโลเมตร หก นาที ฟลาเวอร์แลนด์พัทยา สามจุดหก กิโลเมตร เจ็ด นาที สยามโปโลปาร์ค หก กิโลเมตร สิบเอ็ด นาที ไบล่าเซอร์กิต เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตร สิบเอ็ด นาที สยามคันทรีคลับโรลลิ่งฮิล แปดจุดหนึ่ง กิโลเมตร สิบเอ็ด นาที โรงเรียนหัสดิน หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ห้า นาที โรงเรียนนานาชาติลีเจนด์พัทยา แปดจุดสอง กิโลเมตร สิบสาม นาที โรงเรียนนานาชาติลักบี้ เก้าจุดแปด กิโลเมตร สิบหก นาที โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา สิบสาม กิโลเมตร ยี่สิบ นาที พัทยาบีช สิบสี่ กิโลเมตร ยี่สิบสาม นาที เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พัทยา สิบสี่ กิโลเมตร ยี่สิบห้า นาที เซ็นทรัลพัทยา สิบหก กิโลเมตร ยี่สิบเจ็ด นาที เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับบ้านเดี่ยวสุดหรู ทำเลมาบประชันหลังนี้ หากสนใจอย่าลืมคอมเมนต์มานะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อคุณฟ้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า สี่ เจ็ด แปด ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอช property investor